นอกจากบรรดาผู้นำต่างประเทศสำหรับคนไทยในต่างแดนก็พร้อมใจกันทำบุญบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมถวายเป็นพระราชกุศลรวมทั้งยังมีเรื่องราวแสดงความอาลัยในหลากหลายแง่มุมติดตามจากรายงานค่ะ
บทความสะเทือนใจของประภานิชดูวานักเขียนชาวไทยที่เติบโตในสหรัฐได้รับการนำเสนอผ่านทางเว็บไซต์ Seattle Globalist ในฐานะนักเขียนไทยเผยมุมมองต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เธอเริ่มต้นว่าตัวเธอเองก็เหมือนกับคนไทยในต่างแดนทั่วโลกที่ตื่นมารับทราบข่าวนี้เมื่อวันที่ สิบสี่ ตุลาคมตามเวลาท้องถิ่นประเทศไทยอยู่ในภาวะแห่งความโศกเศร้าหลังสูญเสียพ่อของแผ่นดินผู้ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณและกษัตริย์อันเป็นที่รักยิ่งซึ่งคนไทยทั่วโลกต่างแสดงถึงความรู้สึกโศกเศร้าอาดูรผ่านช่องทางของสื่อสังคมออนไลน์ บทความภาษาอังกฤษชิ้นนี้ถ่ายทอดความรู้สึกนึกคิดและมีตัวอย่างของคนไทยในต่างแดนหลายคนเนื้อหาใจความส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของความรู้สึกที่มีต่อพระองค์ท่านแต่สิ่งที่พ่อสอนลูกไว้จะยังคงอยู่ตลอดไปในสายเลือดของคนไทยทุกคน ผู้เขียนยังบรรยายผ่านตัวหนังสือว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยเพราะพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายทุ่มเทมุ่งมั่นเพื่อประชาชนของพระองค์สอดคล้องกับโครงการตามแนวพระราชดำริมากกว่า สามพัน โครงการที่ทำให้ประชาชนชาวไทยได้อยู่ดีมีสุขอย่างยั่งยืน
ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนรสี
และนี่คือเสียงแห่งความจงรักภักดีของชาวไทยกว่า สี่พัน คนที่อาศัยอยู่ในนครลอสแอนเจลิสที่พร้อมใจกันร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีภาพความรักและความสามัคคีนี้มีผู้เข้าชมหลายหมื่นคนและแชร์คลิปนี้ไปเกือบ หนึ่งพัน ครั้งแล้วขณะที่สถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงวอชิงตันดีซีของสหรัฐเปิดให้ประชาชนได้ร่วมลงนามแสดงความอาลัยโดยในวันนี้นางคริสตี้เคนนี่ที่ปรึกษากระทรวงการต่างประเทศสหรัฐและอดีตเอกอัครราชทูตสหรัฐประจำประเทศไทยพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่กระทรวงการต่างประเทศก็เข้าร่วมลงนามถวายอาลัยด้วย และที่อินเดียชาวไทยในกรุงนิวเดลีกว่า เจ็ดสิบ คนนำโดยนายอภิรัตน์สุคนธาภิรมย์ ณ พัทลุงเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลีประกอบพิธีทำบุญวันออกพรรษาและพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลที่วัดโพเขาพุทธวิหารเขตจังปุระส่วนที่สถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงนิวเดลีเปิดให้ประชาชนลงนามแสดงความอาลัยได้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีและ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ใกล้กันทางอาเซียนประธานาธิบดีสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามพร้อมด้วยรองประธานสภาและคณะเดินทางมาร่วมลงนามแสดงความอาลัยในวันเดียวกันก็มีประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติในเวียดนามเดินทางมาร่วมลงนามถวายอาลัยกันเป็นจำนวนมากทั้งนี้ทางสถานเอกอัครราชทูตเปิดให้ประชาชนลงนามถวายความอาลัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมทุกวันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เช่นเดียวกับสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงปารีสของฝรั่งเศสเชิญชวนพี่น้องชาวไทยในฝรั่งเศสร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลครบเจ็ดวันของการเสด็จสวรรคตในวันพฤหัสที่ ยี่สิบ ตุลาคมเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นพร้อมเปิดให้ประชาชนและชาวต่างชาติได้ร่วมลงนามถวายความอาลัยที่สถานทูต ทีมข่าวต่างประเทศ True for You รายงาน